สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่อง เล่าให้ฟังเด้อ คลิปนี้จะมาเล่านิยายเรื่องเคาะกระทหารัก เรามาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ อ้อถ้าชอบช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม หรือกดปุ่ม Super Thanks ให้กำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ ตอนที่ สิบสี่ จะได้อย่างไรกัน พี่ใหญ่ พวกเราสาบานด้วยกันไว้ว่ามีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้าน ข้าไม่ไปหากต้องตายก็ตายด้วยกัน หัวหน้ารองกล่าว ใครว่าต้องตาย หัวหน้าใหญ่ร้องบอก แล้วพูดต่อด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เกรงว่าครั้งนี้คงรักษาค่ายไว้ไม่อยู่แล้ว หินสะบั้นมังกรแม้จะแข็งแกร่งแต่อย่างไรเสีย ก็ไม่อาจต้านการโจมตีของปืนใหญ่ได้ ยิ่งเผิงอูทรยศเราด้วยแล้ว มันรู้เส้นทางลับ หากไม่รีบหลบออกไป เมื่อทางออกถูกปิดลง เราก็จะหนีออกไปไม่ได้แม้แต่คนเดียวไม่มีเขาเฮยเฟิง อย่างมากเราก็กลับไปเขาชิงหลง แล้วยังมีโอกาสกลับยิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง หัวหน้ารองถอนใจด้วยอารมณ์โกรธ พวกเราระแวงคนนั้น ระวังคนนี้ แต่ไม่เคยคิดระแวงเผิงอู่ ข้าไม่เข้าใจว่า พวกเราก็ดีกับมัน ทำไมมันถึงยังจะทรยศเราอีก หัวหน้าใหญ่ถอนหายใจกล่าวว่า ใจคนยากแท้อย่างถึง ไอ้สารเลวนี้ ถ้าข้าจับตัวมันได้จะจับมันสับเป็นชิ้นๆ หัวหน้ารองพูดอย่างโกรธแค้น เอาล่ะ เรื่องนี้ค่อยว่ากันที่หลัง เจ้ารีบไปเตรียมตัวเถอะ วันนี้รีบหนีไปก่อน หัวหน้าใหญ่กล่าว แล้วน้องสามเล่า หัวหน้ารองถาม น้องรอง เจ้ากับข้าถึงจะเป็นพี่น้องกันจริงๆ ส่วนน้องสาม พวกเราไม่สามารถนำคนทั้งค่ายไปได้ อย่างไรเสียก็ต้องมีคนอยู่รักษาการที่นี่ไม่อย่างนั้นพวกเราก็ไม่มีใครหนีรอดได้สักคน ส่วนน้องสามขอให้เขาโชคดีแล้วกัน เย่เจียเหยาได้ยินก็รู้สึกโกรธขึ้นมา แม่เจ้า เมื่อก่อนพวกเจ้าก็ระแวงฉุนอวีมาตลอด มาตอนนี้เมื่อเห็นว่าไม่อาจรักษาค่ายเอาไว้ได้ ก็คิดหนีเอาชีวิตรอด แล้วให้ฉุนอวีเสียสละตัวเองสกัดศัตรูให้ โกรธก็ส่วนโกรธ เย่เจียเหยาก็รู้ว่าสถานะตัวเองในตอนนี้ หากให้หัวหน้าใหญ่รู้ว่านางกำลังแอบฟังอยู่นางต้องตายแน่ๆ จึงค่อยๆเดินกลับออกไปเบาๆ เมื่อถึงประตูจึงได้ตะโกนเรียก พี่รอง พี่รอง หัวหน้าใหญ่เดินออกมาจากห้อง ใบหน้าเขามีรอยยิ้มแปลกๆ ดูไม่จริงใจ พูดว่า น้องสะใภ้นี่เอง พี่ใหญ่ท่านก็อยู่ด้วย ข้านำอาหารมาส่งให้พี่รอง เย่เจียเหยายิ้มตาหยีเดินเข้าไป หัวหน้าใหญ่ยิ้มเล็กน้อย ส่งมาให้ข้า ข้าเองก็มีเรื่องที่หารือกับพี่รองของเจ้าพอดี ได้ เช่นนั้นก็ต้องรบกวนพี่ใหญ่แล้ว เย่เจียเหยาส่งอาหารให้หัวหน้าใหญ่ เดินไปสองก้าวแล้วหันมาพูดว่า พี่ใหญ่ หัวหน้าใหญ่ขมวดคิ้ว น้องสะใภ้ยังมีเรื่องอะไรอีกหรือ เย่เจียเหยาเอ่ยอย่างลังเลว่า ได้ยินซ่งชีว่า ชุนอวีไปเฝ้าเขาผานหลง พวกเขาจะมีอันตรายหรือ ไม่ หัวหน้าใหญ่ยิ้มเล็กน้อยพลางตอบว่า หินสะบั้นมังกรนั้นแข็งแกร่งไม่อาจทำลายได้ ทหารบุกขึ้นมาไม่ได้ง่ายๆหรอก เย่เจียเหยาลูบอกทำท่าเหมือนสบายใจขึ้นมาก ยิ้มแล้วพูดว่า ถ้าเป็นเช่นนั้นข้าก็สบายใจแล้ว เมื่อมองเย่เจียเหยาเดินจากไป หัวหน้าใหญ่กระดกมุมปากขึ้นอย่างเจ้าเล่ห์ เมื่อออกห่างจากที่พักของหัวหน้ารองแล้ว เย่เจียเหยาก็รีบเดินไปหาป้าเจียง แม้ว่าบนเขาจะมีคนที่นางรู้จักอยู่บ้าง แต่คนที่นางเชื่อใจได้มีเพียงป้าเจียง ลุงเจียงสองสามีภรรยาเท่านั้น นางต้องรีบนำเรื่องของหัวหน้าใหญ่ และหัวหน้ารองส่งข่าวไปให้ฉุนอวีโดยด่วน ให้ฉุนอวีเตรียมแผนการรับมือ ป้าเจียงได้ยินแล้วก็ตกใจจนหน้าเปลี่ยนสี จริงหรือ เย่เจียเหยาพยักหน้าจริงจัง ข้าได้ยินชัดเจน ท่านรีบคิดหาวิธีส่งข่าวให้หัวหน้าสามเถอะ ไม่อย่างนั้นเราคงแย่กันหมด ป้าเจียงรีบรับคำ ป้าจะรีบไปหาตาแก่ เย่เจียเหยาบอกอีก อย่าแพร่งพรายเรื่องนี้ออกไป ต้องแอบบอกหัวหน้าสามให้รู้ หัวหน้าสามตัดสินใจเอง เพื่อระวังไม่ให้เกิดเหตุวุ่นวาย ป้าเจียงพยักหน้ารับรู้ ข้าเข้าใจแล้ว ขณะที่สยาฉุนอวีกำลังวางแผนการรบอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงลุงเจียงขอเข้าพบ ในใจรู้สึกเป็นกังวลขึ้นมา ลุงเจียงคือคนที่เป็นพวกเขาหลังจากขึ้นเขามา เขาสั่งลุงเจียงไว้ให้เฝ้าฐานหินสะบั้นมังกรไว้แล้วรอคำสั่งเขา แต่ตอนนี้ลุงเจียงกลับวิ่งมาที่นี่ หรือว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น เขาให้คนอื่นออกไปแล้วเรียกลุงเจียงเข้ามาด้านใน ลุงเจียงกระซิบบอกข่าวที่เย่เจียเหยาได้ยินมาให้สยาฉุนอวีรู้ สยาฉุนอวีมีแววตาตื่นตระหนก เมื่อได้สติจึงรีบเรียกซ่งชี ซ่งชีเข้ามา หัวหน้าสามมีสิ่งใดจะสั่งการ สยาฉุนอวีขมวดคิ้วลังเล บอกให้ตัวเองสงบลงอีกครั้ง ยามนี้เป็นเวลาสำคัญ แม้เพียงผมเพียงเส้นเดียวก็อาจก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงได้ หากก้าวพลาดแม้เพียงก้าวเดียว แผนการที่เตรียมมาทั้งหมดจะจะล้มเหลว การตัดสินใจจึงต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง สยาฉุนอวีพูดอย่างลังเล ฮูหยินสามบอกว่านางได้ยินตอนที่ไปส่งอาหาร ลุงเจียงทบทวนความจำ แล้วพูดอย่างมั่นใจ มีค่าว่าอย่างนั้น ความระแวงเกิดขึ้นในใจสยาฉุนอวี หน้าห้องหัวหน้ารองมีคนเฝ้าอยู่ตลอด พวกเขาจะปล่อยให้เย่เจียเหยาแอบฟังได้หรือ นอกเสียจากว่าในบ้านไม่มีใคร นี่มันยิ่งน่าสงสัยเข้าไปอีก หัวหน้าใหญ่กับหัวหน้ารองหารือเรื่องสำคัญเช่นนี้ ด้านนอกกลับไม่มีใครเฝ้า ยามอยู่ แล้วตอนที่เหยาเหยานำอาหารไปส่ง จงใจจะให้เหยาเหยาได้ยินเข้าหรือว่าเป็นเหตุบังเอิญจริงๆกันแน่ หากนี่เป็นหลุมพราง เขาเสี่ยงไปขัดขวาง ก็เป็นการเปิดโปงว่าเขารู้เรื่องทางลับ แล้วยังเปิดเผยฐานะของเขาอีกด้วย แต่หากข่าวนี้เป็นความจริง ปล่อยให้หัวหน้าใหญ่กับหัวหน้ารองหนีไปได้ ความลำบากในครึ่งปีที่ผ่านมาก็นับว่าสูญเปล่าแล้ว ต้องตัดรากถอนโคน มิสู้แพร่ข่าวว่าหัวหน้าใหญ่จะหลบหนีออกไป ถือโอกาสสร้างความวุ่นวายอย่างดี แต่ว่าจะส่งข่าวนี้ให้เฮ่อเหลียนเซวินได้อย่างไร เขาจะได้ร่วมมือประสานนอกในได้ สยาฉุนอวีคิดอย่างรวดเร็ว ขณะนั้นเองก็มีข่าวจากด้านนอกแจ้งว่า ทางการส่งคนมา สยาฉุนอวีดีใจมาก สวรรค์ช่างเป็นใจ เย่เจียเหยากระวนกระวาย เดินวนไปวนมาในสวน ป้าเจียงหาลุงเจียงเจอหรือไม่ ลุงเจียงส่งข่าวให้ฉุนอวีได้หรือไม่ ฉุนอวีจะตัดสินใจรับมืออย่างไร หากช้าเกินไปหัวหน้าใหญ่กับหัวหน้ารองจะหนีออกไป หากไร้ผู้นำค่ายโจรนี้มิวุ่นวายหรือ แม่เจ้า หากเป็นเช่นนั้น นางจะขอร้องให้ฉุนอวีนำพวกพี่น้องสวามิภักดิ์ทางการ ไม่แน่ว่าอาจจะได้ตำแหน่งอะไรก็เป็นได้ จะได้ล้างมือให้สะอาด ทว่าฉุนอวีเกลียดทางการขนาดนั้น เขาจะยอมอสวามิภักดิ์หรือ ไม่ได้ ไม่ได้ นางต้องทำอะไรสักอย่าง เย่เจียเหยาคิดแล้วคิดอีก ตัดสินใจไปหาหัวหน้ารอง ดูว่าสามารถรั้งหัวหน้ารองไว้ได้ไหม เพื่อให้ฉุนอวีมีเวลาเพิ่มขึ้น เมื่อว่าถึงที่พักของหัวหน้ารอง ปรากฏว่าหัวหน้ารองไม่อยู่ เย่เจียเหยารู้ว่าทางเข้าของเส้นทางลับอยู่ที่ห้องโถงจึงรีบวิ่งไป มองไปไกลๆ ก็เห็นซ่งชีวิ่งมาทางห้องโถง เย่เจียเหยากำลังอ้าปากจะตะโกนเรียกซ่งชี กลับมีมือปิดปากนางจากทางด้านหลัง แล้วลากนางไป อีกฝ่ายมีพละกำลังมาก เย่เจียเหยาไม่อาจขัดขืนอะไรได้ ทั้งยังไม่รู้ว่าอีกฝ่ายคือผู้ใด ก็ถูกลากเข้าไปในห้อง เย่เจียเหยาถูกผลักโซนเศษเกือบจะล้มลง น้องสะใภ้ เจ้ามาทำอะไรลับๆล่อๆที่ห้องโถง หรือว่ากลัวว่าพี่จะทิ้งเจ้าไม่สนใจเจ้าแล้ว เสียงน่ารังเกียจดังขึ้น เย่เจียเหยาเงยหน้าขึ้น นี่มันหัวหน้ารองมิใช่หรือ สายตาน่ารังเกียจมองมาที่ร่างของนาง หัวเราะอย่างลามก มารดามันเถอะ ทำไมเมื่อก่อนถึงไม่เห็นว่าคนที่รูปร่างใหญ่โตอย่างหัวหน้ารอง จริงๆแล้วดูต่ำช้าเช่นนี้ เย่เจียเหยาแกล้งทำเป็นสงบนิ่ง แย้มยิ้ม พี่รอง เป็นท่านนี่เอง เมื่อครู่ทำเอาข้าตกใจแทบแย่ เจอพี่รองก็วางใจได้ เจ้ามาก็ดีแล้ว ไปกับพี่รองเถอะ พี่รองจะดูแลเจ้าเอง หัวหน้ารองจะเข้ามากอดเย่เจียเหยา เย่เจียเหยารีบหลบหลีก ใจนั้นทั้งโกรธทั้งกลัว แต่ฝืนยิ้มแล้วพูดว่า พี่รอง ท่านไม่ดื่มเหล้ามาใช่หรือไม่ เหตุใดจึงพูดเลอะเลือนเช่นนี้ ข้าเป็นน้องสะใภ้ของท่านนะ หัวหน้ารองใส่ยะยิ้ม เดิมทีข้าหมายตาเจ้าไว้อยู่แล้ว แท้จริงแล้วคนบ้านเจ้าก็ตั้งใจส่งเจ้ามาให้ข้า ที่ยอมให้เจ้าอยู่กับน้องสาม ก็เพียงเพื่อจะลองใจน้องสามเท่านั้น ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว เจ้าก็ต้องมาอยู่ข้างกายข้าสิ เย่เจียเหยาได้ยินเขาก็ตกตะลึง เจ้า เจ้าว่าอะไรนะ คนบ้านข้าตั้งใจส่งข้ามาให้เจ้าอย่างนั้นหรือ หัวหน้ารองพยักหน้า พูดอย่างเห็นอกเห็นใจว่า น้องสะใภ้ เจ้าไม่มีบ้านให้กลับแล้ว น้องสามไม่ใช่คู่ครองของเจ้า เจ้ามาอยู่กับข้าเสียดีกว่า เย่เจียเหยาพูดเสียงสั่น เจ้า เจ้าพูดให้มันชัดเจนนะ หัวหน้ารองกำลังจะเปิดปากพูด ประตูก็ถูกเปิดออก หัวหน้าใหญ่เดินเข้ามาด้วยสีหน้าเย็นชา น้องรอง นี่มันเวลาอะไรแล้ว เจ้ายังมีใจจะมาหยอกล้อผู้หญิงอีก หัวหน้ารองยิ้มเฟื่อน กล่าวว่าพี่ใหญ่ ข้างนอกเป็นอย่างไรบ้าง หัวหน้าใหญ่หรี่ตาจ้องมองเย่เจียเหยาด้วยสายตาเยือกเย็น สตรีนางนี้เก็บเอาไว้ไม่ได้แล้ว เย่เจียเหยาใจเต้นแรง นี่มันอะไรกัน จะฆ่าคนปิดปากหรือ หรือว่าพวกมันรู้เรื่องที่นางแอบฟังแล้ว พี่ใหญ่ ทำไมเล่า กับแค่สตรีนางเดียว มัดนางเอาไว้ รอไว้เรื่องจบแล้วค่อยตัดสินใจอีกที เห็นได้ชัดว่าหัวหน้ารองเสียดายไม่อยากฆ่าเย่เจียเหยา เจ้ามันจะไปรู้อะไร น้องสาวไม่หลงกล ตอนนี้ทหารทางการบุกขึ้นมา ตอนนี้สถานการณ์ยิ่งตึงเครียดขึ้นไปอีก เรื่องนี้ไม่อาจให้น้องสามรู้ได้เป็นอันขาด หัวหน้าใหญ่กล่าว เย่เจียเหยาจึงเข้าใจขึ้นมา ที่แท้พวกมันตั้งใจให้นางแอบฟัง วางกับดักไว้สำหรับฉุนอวีโดยเฉพาะ ส่วนรายละเอียดอื่นนางไม่อาจคาดเดาได้ แต่มีสิ่งที่มั่นใจได้อย่างหนึ่ง พวกมันไม่ต้องการให้แผนการเปิดโปง เพื่อให้ฉุนอวียังทำงานให้พวกมัน จึงต้องกำจัดนางทิ้ง หัวหน้ารองมองเย่เจียเหยาอย่างเสียดาย ก็ยังตัดใจไม่ลง แล้วก็พูดว่า สำหรับน้องสาม อย่างไรพวกเราก็ยังไม่ไว้ใจ มิสู้ใช้โอกาสนี้ หัวหน้ารองทำท่าปาดคอ หัวหน้าใหญ่กำลังลังเล เย่เจียเหยาไม่กล้าเอ่ยปากอะไร เกรงว่าหากพูดอะไรผิดก็จะจบชีวิตได้ เช่นนั้นก็ให้เจ้าไปจัดการ รีบลงมือเร็วเข้า หัวหน้าใหญ่พูดจบก็เดินออกไป หัวหน้ารองเอาเชือกมามัดเย่เจียเหยาเอาไว้ พลางพูดว่า น้องสามรูปงามก็จริง แต่รูปงามกินไม่ได้ จะบอกความจริงให้เจ้ารู้ไว้ พี่ใหญ่ไม่เชื่อว่าเผิงอูสายลับ เชื่อว่าต้องเป็นแผนของน้องสาม แต่น่าเสียดายที่ไม่อาจจับพิรุธอะไรได้ ไม่ว่าน้องสามจะเป็นอย่างไร พี่ใหญ่ก็ไม่คิดที่จะเก็บเขาไว้อยู่แล้ว เจ้ารออยู่ที่นี่ก่อน รอข้าไปจัดการเรื่องให้เรียบร้อย แล้วเราค่อยไปมีชีวิตของเรากัน ถุย ใครจะไปมีชีวิตรวมกับเจ้า เจ็บเจ็บพี่รองท่านเบามือหน่อย เย่เจียเหยาตั้งใจถังมือทั้งสองข้างออก ถึงจะทำเกิดช่องว่างระหว่างเชือก พี่รอง ท่านต้องรักษาคำพูดนะ ข้ายังไม่อยากตาย ท่านต้องปกป้องข้านะ เย่เจียเหยากระเงากระงอด เมื่อหัวหน้ารองได้ยินน้ำเสียงออดอ้อน เสียงเล็กเสียงน้อยของนาง แล้วยังแววตาน่าสงสารนั่นก็ทำให้สติหลุด จึงไม่ได้ลงมือมัดแน่นนัก อย่างไรเสียนางก็หนีไม่รอดอยู่แล้ว เจ้าทำตัวดีๆ พี่รองจะเอ็นดูเจ้า หัวหน้ารองลูบไปที่ใบหน้าเนียนนุ่มของนาง แล้วยังคิดว่าจะจูบอีกสักที กลับได้ยินเสียงเร่งเร้าของหัวหน้าใหญ่จากทางด้านนอก ได้แต่ตัดใจอย่างเสียดาย ยกมือกระแทกไปที่หลังคอเย่เจียเหยาทีหนึ่ง เย่เจียเหยารู้สึกเจ็บที่คอ ภาพเบื้องหน้าดับวูบสลบไป ไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหนแล้ว เย่เจียเหยาค่อยฟื้นขึ้นมา รอบกายมืดสนิท ด้านนอกมีเสียงดินปืน เสียงร้องฆ่าฟันกันดังสนั่น เกิดอะไรขึ้น ทางการบุกโจมตีขึ้นมาไวถึงเพียงนี้เชียว แม่เจ้า ครั้งนี้ช่างเหลือเชื่อจริงๆ ถึงกับตกหลุมพรางได้ อันตรายจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด ทั้งยังลำบากฉุนอวีไปด้วย โชคดีที่ฉุนอวีไม่ตกหลุมพราง ไม่เช่นนั้นชาตินี้นางคงไม่มีเป็นสุขได้ ทว่าฉุนอวีก็ยังอยู่ในอันตราย หัวหน้าเป็นพวกเจ้าเล่ห์เพทุบาย ตั้งแต่ต้นจนจบล้วนหลอกใช้ฉุนอวี เย่เจียเหยาดิ้นคลุกคลักอย่างแรง โชคดีมากที่ตอนนั้นมือหลุดออกมาได้ข้างหนึ่ง หัวหน้ารองมัดนางไม่ได้แน่นมาก แต่ก็ยังขูดจนหนังกำพร้าลอกออกไป เย่เจียเหยาไม่คิดถึงความเจ็บ นางเกาะบานประตูมองออกไป ด้านนอกไม่มีคนแม้แต่คนเดียว แต่ประตูลงกลอนเอาไว้ กลอนนี้นางก็ทำลายไม่ได้ ทำอย่างไรดี เย่เจียเหยาคลำไปตามความมืดจนถึงหน้าต่าง ออกแรงผลักหนึ่งครั้งกลับผลักออกได้ นางดีใจมากปีนขึ้นบนหน้าต่าง โดดลงมาด้านล่าง แควก ไม่รู้ว่ากระโปรงเกี่ยวกับอะไรเข้า ขาดเสียแล้ว เย่เจียเหยาฉีกชุดด้านล่างออก หนีเอาชีวิตสำคัญกว่า ไม่ใช่เวลามากังวลเรื่องภาพลักษณ์แล้ว ทุกที่เต็มไปด้วยแสงไฟ คนหนีตายทั่วสารทิศ เย่เจียเหยาตะลึงงงไปครู่หนึ่ง ไม่รู้ว่าควรไปที่ไหน พี่น้องท่านนี้ สถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง หัวหน้าใหญ่ หัวหน้ารอง และหัวหน้าสามเล่า เย่เจียเหยาจับคนมาถามได้หนึ่งคน ข้าจะรู้ได้อย่างไร ตอนนี้เละเป็นโจ๊กไปหมดแล้ว คนผู้นั้นผลักเย่เจียเหยาออกแล้ววิ่งหนีไป เย่เจียเหยาจึงไปถามคนอื่นอีก ถามอยู่หลายคน สุดท้ายค่อยได้ข่าวของชุนอวี สถานการณ์โดยละเอียดนั้นพวกเราก็ไม่ชัดเจน เพียงได้ยินว่าหัวหน้าใหญ่ทิ้งพี่น้องหนีเอาชีวิตรอดไปแล้ว หัวหน้าสามไม่ยอมจึงสู้กันขึ้นมา โจรอีกคนเอ่ยอย่างกลัดกลุ้ม มารดามันเถอะ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครตีใครกันแน่ พวกเรารีบหนีเอาชีวิตรอดก่อนเถอะ โจรอีกคนเอ่ย หนี หนีไปไหน เย่เจียเหยาโพล่งถาม พวกเขารู้ว่าเส้นทางลับอยู่ที่ไหนหรือ ขึ้นเขาสิ เนินเขาเฮยเฟิงกว้างใหญ่มาก อย่างไรก็หลบไปได้สักพักหนึ่ง โจรตอบ เย่เจียเหยาลังเลไปสักพัก กล่าวว่า พวกเจ้ารีบไปที่ห้องโถงประชุมหาเส้นทางลับ ที่นั่นนั่นมีเส้นทางลงจากเขาสายหนึ่ง เจ้ารู้ได้อย่างไร โจรบางคนเกิดความสงสัย เย่เจียเหยากล่าว ข้าแอบฟังหัวหน้าใหญ่กับหัวหน้ารองคุยกัน พวกเขาวางแผนจะหนีด้วยเส้นทางลับกันเอง ทิ้งพวกพี่น้องเอาไว้ ฟังมาถึงตอนนี้ ทุกคนต่างเกิดโทสะปะทุขึ้น ด่าว่าหัวหน้าใหญ่และหัวหน้ารองไร้คุณธรรม ที่แท้ข่าวลือก็เป็นความจริง มารดามันเถอะ หัวหน้าใหญ่ไร้คุณธรรมเกินไปแล้ว นั่นสิ เสียทีที่ทุกคนเสี่ยงตายขายชีวิตให้เขา อย่ามัวแต่ด่าคนเลย รีบหนีกันเถอะ เย่เจียเหยาเอ่ย ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยาย ช่องเล่าให้ฟังเด้อ ฮูหยินสาม ก่อนหน้านี้ประมาณชั่วหนึ่งก้านธูป พวกเราพบหัวหน้าสามอยู่แถวห้องครัว โจรผู้หนึ่งกล่าว เย่เจียเหยาดีใจอย่างที่สุด กล่าวบอกให้ทุกคนถนอมตัวก่อนจะวิ่งไปยังห้องครัว ชุนอวีปรากฏตัวอยู่ที่นั่น ไม่แน่ว่าจะกลับเรือนเล็กไปหานาง ทุกคนค้นให้ละเอียด อย่าปล่อยให้โจรหนีรอดไปได้แม้แต่คนเดียว ด้านหน้ามีเสียงทหารทางการดังมา เย่เจียเหยารีบพุ่งตัวเข้าไปในมุมมืดด้านหนึ่ง ทำอย่างไรดี ประเดี๋ยวนางออกไปขอร้องทหารคงไม่ฆ่านาง แต่ว่าชุนอวีเล่าจะทำอย่างไรดี หากเขาถูกพวกทหารจับได้ก็อันตรายแล้ว เย่เจียเหยาครุ่นคิดลังเล อย่างไรเสียหาชุนอวีให้พบก่อนค่อยว่ากันก็แล้วกัน นางพลันเห็นเงาร่างที่คุ้นเคย เป็นชุนอวี เย่เจียเหยาใจเต้นแรงเสียจนแทบพุ่งออกมาจากอก ขณะที่กำลังจะพุ่งตัวออกไปเตือนชุนอวีว่าด้านนี้มีทหารนั้น นางกลับได้ยินเสียงชุนอวีกล่าวว่า ขอเพียงใครยอมจำนน ห้ามฆ่าเด็ดขาด ให้กักตัวเอาไว้ก่อน ทหารกลุ่มนั้นตอบรับเสียงได้ ขอรับ แม่เจ้า สถานการณ์อะไรกัน ทหารถึงกับฟังคำสั่งสยาชุนอวี หรือว่า ชุนอวีเป็นสายที่ทางการส่งมาจริงๆ สมองของเย่เจียเหยาหยุดนิ่งไปชั่วขณะ หรือว่าที่เขาบอกกับนางก่อนหน้านี้เป็นเรื่องโกหก ก็ดี นางพอจะเข้าใจความลำบาก และความยากเย็นที่เขาแฝงกายเข้ามาในถ้ำเสือแห่งนี้ หลอกลวงนางเป็นเรื่องปกติ เช่นนั้น นางก็ไม่จำเป็นต้องหนี มีชุนอวีคุ้มครอง นางย่อมปลอดภัยแล้ว เย่เจียเหยาในใจเต็มไปด้วยความเบิกบาน เรื่องที่ชุนอวีไม่ใช่โจรแต่เป็นสายลับ ชวนให้คนตื่นตระหนกขึ้นมาจริงๆ ภาพลักษณ์ของชุนอวีในใจนางเปลี่ยนเป็นสูงส่งขึ้นมาทันที แม่เจ้า นี่มันสองคนสองคมฉบับโบราณของแท้เชียวนะ สองคนสองคม เป็นภาพยนตร์ฮ่องกงแนวแอคชั่นดราม่า ออกฉายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นำแสดงโดยหลิวเต๋อหัวและเหลียงเฉาเว่ย เย่เจียเหยากำลังจะก้าวเท้าปรากฏตัวออกไป ก็เห็นแต่ซ่งชีวิ่งเข้ามา ซื่อจือ หาอาซ้อไม่พบขอรับ ซื่อจือ หรือผู้สืบทอด เป็นคำเรียกลูกชายผู้ที่จะได้รับสืบทอดบรรดาศักดิ์ของผู้เป็นพ่อ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกชายคนโต เบื้องหน้านั้นมืดเกินไปบวกกับสยาฉุนอวีหันข้าง จึงไม่อาจเห็นสีหน้าของเขาได้ชัดเจน ได้ยินแต่เสียงเย็นชาของเขากล่าวว่า อาซ้ออะไรกัน เรียกมั่วมั่วเช่นนั้นได้หรือ ยามนี้ไม่จำเป็นต้องเล่นละครแล้ว ข้าเตือนเจ้าไว้ ต่อไปอย่าให้ข้าได้ยินสองคำนี้อีก เย่เจียเหยาเหมือนถูกเอาน้ำเย็นๆราดใส่หน้า ในใจเย็นวาบขึ้นมา ซื่อจือ เขาเป็นผู้สืบทอด สถานะสูงส่งมิใช่ธรรมดา ไม่ต้องแสดงละครแล้ว ถ้าเช่นนั้น เขาดีต่อนางก็เป็นการแสดงละคร ทั้งเขายังไม่คิดจะยอมรับนางอีกด้วย เย่เจียเหยาหดขาข้างที่ก้าวออกไปกลับมา พิศมองไปยังร่างสูงร่างนั้น ความรู้สึกดีใจก่อนหน้านี้ ความเป็นห่วง น้อยเนื้อต่ำใจล้วนสลายไปสิ้น ในใจเหมือนถูกฉีกขาดออกเป็นเสี่ยง สายลมเย็นๆพัดเข้ามากระแทกบีบคั้นหัวใจที่ว่างเปล่าของนาง เย่เจียเหยาบอกตัวเองไม่ให้เสียใจ เดิมทีก็ไม่คิดว่าจะเป็นอะไรกับเขาอยู่แล้ว จะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไป เขาเป็นโจรก็ดี เป็นซื่อจือก็ช่าง ล้วนไม่เกี่ยวข้องกันนาง ถึงแม้ว่าเพราะนางสะเพร่าเกินไปจนเกือบทำร้ายเขา แต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จ นางมิได้ติดค้างอะไรต่อเขา เขาเองก็ไม่ได้ติดค้างนาง ทว่า ความรู้ถูกกลั่นแกล้งกับความรู้สึก ที่ได้แกล้งผู้อื่นนั้นต่างกันอย่างสิ้นเชิง พบเซิ่งอู่แล้ว อยู่ที่ลานฝึกซ้อมขอรับ ทหารเข้ามารายงาน สยาฉุนอวีรีบพาคนออกไป รอจนกระทั่งคนจากไปหมดแล้ว เย่เจียเหยาจึงค่อยๆออกมาจากความมืด กลับไปยังเรือนเล็ก ประตูเรือนเปิดกว้าง ภายในเรือนยังมีศพอีกหลายศพ ล้วนเป็นพี่น้องในค่ายโจร เย่เจียเหยากลัวคนตายมาโดยตลอด แต่ครั้งนี้กลับไม่มีอารมณ์มากลัวอีกแล้ว นางร้องเรียกเบาๆ ต้าเป่า เอ้อเป่า พวกเจ้าอยู่ไหน แม่กลับมารับพวกเจ้าแล้ว สยาฉุนอวีไม่สนใจนางแล้ว คำสัญญาของเขาสุดท้ายก็เป็นแค่คำลวง แต่นางไม่อาจคืนคำ ไม่อาจทิ้งต้าเป่าและเอ้อเป่าไปได้ แต่ว่าหาไปหามาหาจนทั่วแล้วก็หาต้าเป่าและเอ้อเป่าไม่พบ เย่เจียเหยาเสียใจมาก แม้แต่ต้าเป่าและเอ้อเป่าก็ยังทอดทิ้งนาง ก็ดี ตอนนี้แม้แต่นางเองยังดูแลตัวเองยากเลย จะดูแลต้าเป่าและเอ้อเป่าได้อย่างไร หลังจากร้องไห้อยู่ครู่หนึ่ง เย่เจียเหยาปาดน้ำตาทิ้ง นางเดินไปที่ใต้เตียงในห้องนอน ล้วงเอาเงินที่นางเก็บไว้เองออกมา นางต้องอาศัยตัวเอง หนทางออกไปจากที่นี่ด้วยตัวเอง นางคลำทางออกไปอย่างระแวดระวัง เมื่อพบทหารก็หลบไม่ก็นอนลงข้างๆ ศพแกล้งตาย กลับหลบได้อย่างไร้กังวล ยายแก่ ตายซะเถอะ ด้านหน้ามีเสียงดังมาจากด้านหน้า เย่เจียเหยาในใจพลันตื่นตระหนก เสียงของหัวหน้ารอง ไหนว่าพบเขาที่ลานฝึกซ้อมไม่ใช่หรือไฉนมาอยู่ที่นี่ได้ อาเสียงร้องน่าเวทนาดังขึ้นมา รีบมาเร็ว หัวหน้ารองอยู่ทางนี้ เย่เจียเหยาสมองมึนงงไปหมด สาวเท้าวิ่งไปเบื้องหน้า หยุดนะ นางเห็นป้าเจ้าถูกฟันล้มลงกับพื้น หัวหน้ารองกำลังร่ายรำดาบใหญ่ ในมือหมายจะเข้าไปฟันป้าเจียง เย่เจียเหยารีบร้องออกมาอย่างร้อนใจ หัวหน้ารองเห็นเย่เจียเหยา แววตาประหัตประหารพลันลดลง เจ้ามาพอดีเลย เจ้าปล่อยพวกเขาไป ข้าไปกับเจ้า ไม่เจ้าก็ใช้ข้าเป็นตัวประกันเสีย เย่เจียเหยาไม่รู้ว่าเอาความกล้ามาจากแห่งหนใด ก้าวออกไปกล่าว อีกด้านหนึ่งก็ส่งสัญญาณให้ป้าเจียงรีบหนีไป ป้าเจียงพยุงป้าเจ้าขึ้นมา คิดจะจากไปแต่ก็กังวลความปลอดภัยของเย่เจียเหยา เย่เจียเหยาเดินไปขั้นกลางระหว่างป้าเจียงและหัวหน้ารอง ถลึงตามองพลางกล่าวเสียงเครียวว่า ยังยืนทำอะไรอยู่อีก เจ้าก็อยากโดนฟันหรือ รีบไสหัวไป ป้าเจียงรู้ว่าเย่เจียเหยาทำไปเพื่อช่วยนาง ตนเองอยู่ที่นี่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ รีบไปหาหัวหน้าสามดีกว่า ให้หัวหน้าสามมาช่วยคน หัวหน้ารองไม่อยากปล่อยป้าเจียงไป หากนางวิ่งไปทั่ว เผยร่องรอยของเขาขึ้นมาก็แย่แล้ว เย่เจียเหยารั้งตัวหัวหน้ารองเพื่อดึงความสนใจของเขา พี่รอง เส้นทางลับที่ท่านพูดถึงเล่า รีบพาข้าไปด้วยกันเถอะนะ หัวหน้ารองกล่าวอย่ากังวล ตอนนี้นอกห้องโถงประชุมมีแต่ทหาร อย่าพูดถึงเส้นทางลับเลย มารดามันเถอะ พี่ใหญ่คาดไว้ไม่ผิดจริงๆ เจ้าสามเป็นสายลับ ข้าเพิ่งมาจากด้านนั้น เกือบจะพบกับเขาแล้ว พวกเรารีบไปกันเถอะ ไม่เช่นนั้นรอจนเขาค้นมาถึงนี่มีหวังแย่แน่ เย่เจียเหยาชี้นิ้วเพื่อบอกทิศทางให้ป้าเจียง หัวหน้ารองมองเย่เจียเหยาด้วยความสงสัย เจ้าเห็นเจ้าสามแล้วไฉนยังมาอยู่ที่นี่อีก เย่เจียเหยาแสดงบทโศก ข้าเห็นเขาแล้ว แต่เขาไม่เห็นข้า มาถึงตอนนี้ข้าเพิ่งจะรู้ว่าเขาคือซื่อจือ ได้ยินพวกข้ารับใช้ของเขากล่าวว่า หากพบข้าให้จัดการข้าซัก อาจจะเป็นเพราะเขาไม่ต้องการให้ข้าปรากฏตัวต่อหน้าเขาแล้ว ไม่อยากให้ผู้อื่นรู้ว่าเขาอยู่ในค่ายนี้เคยแต่งงานมาก่อน คำพูดกึ่งจริงกึ่งเท็จ ทว่าในใจของนางรู้สึกเสียใจจริงๆดังนั้นสายตาโศกเศร้านั้นไม่จำเป็นต้องเสแสร้งแกล้งทำ หัวหน้ารองกัดฟันด้วยโทสะ ทุกคนต่างบอกว่าโจรนั้นโหดเหี้ยม ข้าว่าพวกขุนนางอย่างพวกเขาต่างหากที่ไร้จิตใจ คุณหนูเยี่ย เจ้าไม่ต้องเสียใจ รอจนถึงวันที่พวกเราหนีพ้น ข้าจะถนอมเจ้าเหมือนกับสมบัติล้ำค่า เย่เจียเหยาเห็นป้าเจียงหนีไปไกลก็เบาใจขึ้นมาเปราะหนึ่ง เส้นทางลับถูกทหารทางการค้นไปแล้ว พวกเราจะหนีอย่างไรดี เย่เจียเหยารั้งอยู่ต่อนั้นยังมีเป้าหมายอีกประการหนึ่ง นางต้องการสืบเรื่องที่นางถูกลักพาตัว ก่อนหน้านี้เขาเคยเอ่ยว่านางถูกคนในครอบครัวหักหลัง ความจริงนางคาดเดาได้แล้วว่าคนผู้นั้นคือใคร เพียงแต่ต้องการหลักฐาน หัวหน้ารองจูงนางมุ่งไปข้างหน้า ใช้เส้นทางลับไม่ได้ ก็ยังมีทางอื่น ไปกับข้า ข้ารับรองว่าพาเจ้าออกไปได้ เย่เจียเหยาถูกเขาไปยังหน้าผาข้างบึงเยียนเสีย เบื้องล่างมีเรือเล็ก พวกเรานั่งเรือไป หัวหน้ารองเอ่ย พี่รอง ท่านบอกข้าหน่อยได้ไหมว่า ใครในตระกูลเย่ที่ติดต่อกับท่าน เย่เจียเหยาถาม นางไม่อยากจะไปกับเขาเสียหน่อย เขาเป็นนักโทษที่ทหารต้องจับตัว หนีไปกับเขากลับจะยิ่งตายไวขึ้น ขึ้นเรือก่อนค่อยว่ากันเถอะ เสียงของหัวหน้ารองหายไปฉับพลัน สองตาที่จ้องมากลมเสียยิ่งกว่าระฆัง ในตานั้นเจือไปด้วยความหวาดกลัวอย่างไม่เชื่อ จากนั้นเขาก้มมองดู เห็นว่าหน้าอกของตนปักด้วยลูกธนู เย่เจียเหยาหันกลับไปมอง เห็นแสงไฟเป็นดวงดวง ทหารกลุ่มหนึ่งล้อมรอบเอาไว้ ยิงธนู อย่าให้รอดแม้แต่คนเดียว ทหารสั่งให้ยิงอาวุธ สุบ สุบ เสียงร้องแหวกผ่านอากาศเข้ามา หัวหน้ารองที่ใกล้ตายกระชากเย่เจียเหยาอย่างแรง กันนางเอาไว้ด้านหลัง ส่วนตนนั้นถูกธนูยิงเสียจนเหมือนเม่น รีบหนี หัวหน้ารองใช้แรงเฮือกสุดท้ายผลักพ้นคำพูดออกมา พร้อมผลักเย่เจียเหยาออก ด้านหลังของเย่เจียเหยาเป็นหน้าผา เมื่อถูกเขาผลักถอยหลังไป เหยียบย่ำไปบนความว่างเปล่า ร่วงลงไปจากหน้าผา เสียงลมเร็วๆสายหนึ่งกรีดผ่านข้างหูไป สมองของนางว่างเปล่าขาวโพลน ทว่าร่างกายแสดงสัญชาตญาณออกมา สองมือไขไขว้กันเหยียดตรงออก เพื่อป้องกันส่วนหัวเอาไว้ ร่างกายเหยียดตรง เสมือนท่ายามกระโดดน้ำ ตุ่ม เย่เจียเหยาเข้าสู่ความมืดมิดที่เย็นเยือก จบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ